สวัสดีค่ะ คลิปนี้ nana จะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องยืดลำตัวด้านข้างนะคะ ลดเอวกันแบบง่ายๆค่ะ คลิปนี้ใครที่มีน้ำหนักตัวมากหรือว่ามีอาการเจ็บเข่า ให้ใช้ผ้าขนหนูพับมารองเข่าหรือว่าพับเสื่อขึ้นมาให้หนาขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งเข่าสองข้างขึ้นมาเลยค่ะ มือจับที่เอว ปลายเท้าด้านหลังจิกพื้นเอาไว้นะคะ เข่ากว้างประมาณสะโพก ยกแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจเข้า เอียงตัวลงด้านซ้าย บิดตัวค่ะ หันหน้ามองลงไปที่พื้น บิดกลับตรงกลาง ยกหลังขึ้น เอียงตัวลงไปทางซ้าย ทำข้างเดิมนะคะ บิดตัวมองลงที่พื้น บิดกลับตรงกลาง ยกหลังขึ้น หายใจออกค่ะ เอียงตัวลงไป ยืดให้ด้านข้างตึง แล้วบิดตัวมองลงที่พื้น บิดให้ตึงเลย กลับ ยกหลัง อีก2ครั้งค่ะ เอียงตัวลงหายใจออก บิดตัวมองลงที่พื้น บิดกลับ ยกหลังขึ้น เอียงตัวลงค่ะ บิดตัวลง กลับตรงกลาง ยกหลัง ลดมือขวาลงมาจับที่เอว ยกแขนซ้ายชิดใบหู เอียงตัวลงไปทางด้านขวาค่ะ หายใจออก แล้วบิดตัวลงทางขวา หันหน้ามองที่พื้นนะคะ บิดกลับ ยกหลังขึ้น เอียงตัวลง บิดตัวลงทางขวา บิดกลับตรงกลาง ยกหลัง หายใจออกค่ะ เอียงลง แล้วบิดตัวมองลงไปที่พื้น บิดกลับ ขึ้น อีก2ครั้งค่ะ หายใจออกเอียงลงขวา บิดตัวมองพื้น บิดกลับ ขึ้น เอียงตัวลงไป ยืดให้ด้านข้างตึง บิดตัวมองพื้น บิดกลับ ยกหลัง ลดมือลง ท่าต่อไปค่ะ ยกสองแขนขึ้นด้านบนนะคะ พนมมือ เอียงตัวลงด้านซ้ายค่ะ ยืดให้ด้านขวาตึง ลดแขนซ้ายลงมาแนบลำตัว ยกแขนขึ้นมาฝ่ามือประกบ ลง ขึ้น ลดแขนลง ยกแขนขึ้นมาพนมมือ อีกสองค่ะ ลดแขนลง ขึ้น ลง ขึ้น ยกหลัง สลับข้างเอียงลงทางขวา ลดแขนขวาลงไป ยกแขนขึ้นมาประกบมือ ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลดแขนแนบลำตัว ยกแขนขึ้นฝ่ามือประกบ ลดลงไปอีกหนึ่งครั้ง ขึ้น เกร็งท้องยกหลังขึ้นมา แล้วลดมือลงมาไว้ที่ท้ายทอยกลางข้อศอก หายใจเข้าแอนอกเงยหน้ามองขึ้นข้างบน หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังหนีบข้อศอกมาข้างหน้า ตามองพื้นนะคะ หายใจเข้าแอนอกเงยหน้ามองขึ้นข้างบน มือประคองท้ายทอยไว้ หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลัง หนีบข้อศอกมาด้านหน้าตามองพื้นค่ะ หายใจเข้าแอนอกเชิดคางขึ้น หายใจออกโก่งหลังหนีบข้อศอกก้มหน้ามองพื้นไว้ หายใจเข้าแอนอกเงยหน้ามองขึ้นด้านบน หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังหนีบข้อศอกมาข้างหน้า หายใจเข้าค่ะ แอนอกเงยหน้ามองขึ้น หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังก้มหน้ามองพื้น หายใจเข้ากลับตรงกลางแล้วกางแขนระดับไหล่ ปลายเท้ายังจิกพื้นนะคะ เราลดมือขวาลงไปจับที่ข้อเท้าบิดตัวไปทางขวาค่ะ หายใจออก หายใจเข้าบิดกลับกางแขนเท่ากัน หายใจออกบิดไปด้านซ้าย มือซ้ายจับข้อเท้าดึงแขนขวามาหาหู หายใจเข้าบิดกลับกางแขน หายใจออกบิดไปทางขวา มือขวาจับข้อเท้า ดึงแขนซ้ายมาหาหูค่ะ กางแขนเท่ากัน บิดไปด้านซ้าย มือซ้ายจับข้อเท้า หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกบิดไปทางขวา ดึงแขนซ้ายมาใกล้หู ตามองที่พื้น บิดกลับกางแขน บิดไปด้านซ้าย หายใจออก หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกบิดไปทางขวา มือขวาจับข้อเท้าเอาไว้ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกบิดไปด้านซ้าย ยืดแขนขวามาชิดหูให้ตึง หายใจเข้าบิดกลับ อีกหนึ่งรอบค่ะ บิดไปทางขวา หายใจออก หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดไปด้านซ้าย ผลักสะโพกไปข้างหน้าด้วยนะคะ หายใจเข้าบิดกลับค่ะ แล้วลดมือลง วางหลังเท้าราบค่ะ นั่งลงบนส้นเท้า แยกเข่าออก แล้วพับตัวก้มลงไปด้านหน้า หมอบคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็กค่ะ หายใจเข้าออกลึก มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง แล้วเรานั่งลงไปที่พื้นนะคะ ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตึง ปลายเท้าชิดกันตั้งปลายเท้าค่ะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นข้างบนชิดหูยืดหลังยืดหัวไหล่ หายใจออกแขม่วท้อง พับตัวลงไปข้างหน้า มือกดพื้นกดหน้าเท่าที่ได้ ไต่มือออกไปไกลๆค่ะ หายใจเข้ายกอกยกสองแขนกลับขึ้นมาข้างบน หายใจออกกางแขนลดมือลงมา มือวางที่หน้าขาหลับตาเบาๆ หลังตรง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ ใครมีเวลาจะทำอีก 2-3 รอบก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ